สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 พฤศจิกาถึง 15 ธันวา มาดูนะคะว่าชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ ในการพยากรณ์เราจะพยากรณ์แบบ 12 ราศีนะคะด้วยการพยากรณ์แบบจักรราศีนะคะด้วยการที่จะวางไพ่ในตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้ไพ่บอกว่าในตำแหน่งต่างๆของคุณมีอะไรที่ต้องระมัดระวัง หรือมีอะไรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอันนี้ดี อันนี้จะมีผลดีอย่างไรบ้าง และถ้ามีผลเสียควรระมัดระวังอย่างไร ควรทำตัวอย่างไร ให้มันแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งนั้น หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆคอยตามคุ้มครองคุณอยู่ ควรบูชาควรสวดมนต์อะไรนะคะเอาละค่ะ มาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณ ระหว่างการเปิดไพ่มาดามขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ มาดามกำลังจะเปิดสอนศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2567 นี้เริ่มเรียนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะ เรียนกันทั้งหมด 6 ครั้งจบ 6 เสาร์นะคะ ก็ เสาร์หนึ่งก็เรียน 5 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา มีพักเที่ยงนะคะ 1 ชั่วโมง แล้วก็เรียนกันจนถึง 4 โมงเย็น 6 ครั้งจบสามารถที่จะ เป็นนักพยากรณ์ได้เลยนะคะ มาดามมั่นใจว่ามาดามสอนอย่างไม่มีกั๊กสอนละเอียด เพราะฉะนั้นไพ่โคโคโลโนะเนี่ยอิงศาสตร์ญี่ปุ่น จะใช้การพยากรณ์แบบแนวญี่ปุ่น โดยการญี่ปุ่นเขาจะใช้ราศีในการพยากรณ์และก็กรุ๊ปเลือดนะคะ ในหน้าไพ่จึงมีแต่ราศีกับกรุ๊ปเลือดเท่านั้น เพราะฉะนั้นลองคิดดูนะคะว่า กรุ๊ปราศีมีแค่ 12 ราศีคุณไม่ต้องไปนั่งจำไพ่ชุดหนึ่งเนี่ยมาดามบอกเลยว่ามี 80 ใบ แต่คุณไม่ต้องไปนั่งจำโอ้ความหมาย 80 ใบนี่มันมีอะไรบ้าง คุณแค่จำว่ากรุ๊ปเลือดราศีในแต่ละราศีมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะคะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปจำกรุ๊ปเลือดว่าในแต่ละกรุ๊ปเลือดเนี่ย มีความหมายอย่างไรนะคะ เป็นคนนิสัยยังไง แค่นี้เองจริงๆจำแค่กรุ๊ปเลือดกับราศีคุณสามารถอ่านไพ่80 ใบนี้ได้อย่างสบายๆเพราะฉะนั้นเป็นการเรียนที่ง่ายเป็นการเรียนที่ง่ายและสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเพียงแต่จำเพิ่มอีกนิดนึงก็เกี่ยวกับเรื่องธาตุนะคะธาตุต่างๆก็ในราศีมีธาตุเพราะฉะนั้นมาดามเอาธาตุที่เป็นฮวงจุ้ยลงไปดังนั้นในนี้จึงมีธาตุทองผสมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการส่งเสริมกันและพิฆาตกันงั้นมาดูนะคะว่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเตือนอะไรคุณได้ไพ่ใบที่12ได้ราศีธนูได้ราศีกุมนะคะธนูธาตุไฟกุมธาตุลม ดังนั้นในช่วงของ ได้ไพ่ใบที่12นะได้เลือดกรุ๊ป A เขาบอกว่าชาวราศี พิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้คุณยังเป็นทำอะไรเนี่ยอาจจะใจนักเลงสักนิดนึงนะในช่วงสิงหาคมอาจจะเป็นช่วงของการกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าลงทุน นะคะแต่บางคนก็ต้องระวังการเสี่ยงโชคการที่ลุ่มหลงมัวเมากับอบายมุขต่างๆด้วยนะคะเป็นช่วงของการที่เรียกว่ากล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจแล้วจะประสบความสำเร็จไหมล่ะหรือว่ามันจะแย่ มันส่งเสริมดีเกี่ยวกับเรื่องการงานในไพ่เนี่ยขึ้นมาส่งเสริมคุณในเรื่องด้านการงานนะคะการงานของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าก้าวไกลมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นหรืออาจที่จะเป็นช่วงของการที่พยายามทำในช่วงสิงหาคมนี้อาจจะทำอะไรซ้ำๆย้ำๆอยู่ในที่เดิมนะคะเหมือนการทำอะไรซ้ำๆวนๆวนเวียนอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังคิดสิ่งที่คุณกำลังทำเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญแต่ในที่นี้เขาบอกว่าราศีธนูเองราศีกุมเองคุณเป็นคนที่มีความเก่งคุณเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดหลักแหลมเป็นคนที่มีความคิดฉลาดแยบยลเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจึงทำให้ ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณเลยว่า หนึ่งนะให้ไปบูชา พระราหูนะคะไปไหว้พระราหูเป็นการเปิดดวงให้กับตัวคุณไปวัดไหนก็ได้ที่มีราหูเอาของดำ8อย่างไปไหว้นะคะแล้วก็ธูปดำเทียนดำบางที่บางวัด มีเกือบจะทุกวัดนะเดี๋ยวนี้บางวัดนะวัดไหนที่มีคุณก็ไปเอาอย่างมาดามที่รู้ก็มีวัดหัวลำโพงก็มีเนาะที่ใกล้ๆแถวสามย่านอ่ะ บางที่เขามีของขายให้เลยเราไม่ต้องเตรียมไปเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ไปตรงนั้นแล้วเราก็ไปซื้อแล้วเราก็ไหว้เพื่ออะไรเพื่อเปิดดวงของตัวเรา ราหูเนี่ยอม สุริยุปราคาจันทรุปราคาจะทำให้เดือนมืดตะวันมืดเพราะฉะนั้นไปไหว้ราหูเพื่อให้ท่านเปิดหูเปิดตาเรานะคะทำให้เรามีความมั่นคงทำให้เราพบแสงสว่างด้วยความที่คุณในไพ่หน้าไพ่เป็นราศีธนูหน้าไพ่เป็นราศีกุมคุณเป็นคนที่มีความฉลาดหลักแหลมเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเองเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่วงที่คุณมีอีโก้สูงเป็นช่วงที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูด เป็นการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดไม่ว่าคุณจะเป็นไกด์เป็นล่ามเป็นเซลล์นะคะเป็นคนขายประกันเป็นที่ปรึกษาเป็นโฆษก เป็นพิธีกร เป็นประชาสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งเป็นนักพยากรณ์เป็นครูบาอาจารย์ งานอะไรที่เกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดจะดีจะรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่า จะมีความโดดเด่นจะทำอะไรได้ตรงตามเป้าหมายของชาวราศีพิจิกเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าไปไหว้ราหูซะหน่อยนะคะในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้นะมาดูตำแหน่งต่อมาเรื่องการเงินกันบ้างโอ้ได้ไพ่ใบที่79ได้ราศี มีนไม่ใช่ราศีมิถุนและก็ราศีกรกฎนะคะ ราศีมิถุนกับราศีกรกฎในที่นี้ไพ่เนี้ยเขาบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยมันก็มีทั้งได้และเสียนะ การเงินของคุณอาจจะมีเข้ามามากบ้างน้อยบ้างแต่ถ้าใครที่ทำงานประจำมันไม่มีคำว่ามากบ้างน้อยบ้างมันเป็นเงินเดือนฟิกตายตัวแต่ค่าใช้จ่ายของคุณไม่ตายตัว มันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามากบ้างน้อยบ้างเพราะฉะนั้นทำให้บางทีคุณจะหมดไปกับการอะไรหมดไปกับความขี้ใจอ่อนขี้สงสารคอยดูแลคอยช่วยเหลือคนนั้นคนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่า ต้องการความรักเวลาที่เราปฏิเสธคนอื่นเราก็กลัวคนอื่นเขาจะไม่รักเรานะคะก็เลยกลายเป็นว่าใครมาขอความช่วยเหลือชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจึงให้ความช่วยเหลือไปซะหมดเพราะฉะนั้นในที่นี้เขาบอกว่าได้ไพ่ใบที่79ภาระปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะมารุมเร้าคุณนะคะ ระวังการเป็นหนี้สินระยะยาวสำหรับใครที่ต้องบอกว่า ไพ่ใบนี้ถ้าใครถามถึงเรื่องหนี้สินระยะยาวที่อยากจะไปกู้ธนาคารจะได้ไหมได้แต่ถามว่าได้แล้วคุณมีความสุขไหมมันไม่ได้มีคุณต้องมีความทุกข์เพราะคุณจะต้องผ่อนหนี้ระยะยาวเกิดขึ้น ในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกให้ไปไหว้ พญานาคนะคะ ถ้าที่บ้านมีก็บูชาที่บ้านก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีคุณอาจจะไปคำชะโนดคำชะโนด2ก็ได้ใกล้หน่อยปทุมธานีแต่มาดามชอบไปคำชะโนดที่ของจริงเลยแล้วมาดามไปทีไรก็ ประสบความสำเร็จมีอะไรดีๆกลับมาทุกครั้งไปไหว้ขอไม่ได้บนนะแต่ครั้งเนี้ยมีบนเพิ่งจะบนมาครั้งเนี้ยครั้งล่าสุดเนี้ยจะถามว่าเห็นผลแบบที่บอกเลยทันทีไหมยังไม่ได้เห็นผลทันทีทันใดแต่ค่อยๆเห็นแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อยๆเป็นรูปธรรมขึ้นมาถึงเวลามาดามก็จะไปแก้เพราะว่าไอ้ที่บนเอาไว้อะมัน ช่วงอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาแต่ว่าจริงๆแล้วมาดามว่ามันก็เร็ว มันเร็วเกินไปกับการบนน่ะมันก็เลยคิดว่าถ้าประสบความสำเร็จอย่างที่มาดามบนเมื่อไหร่มาดามก็จะไปไหว้ถึงแม้จะเลยเดือนมิถุนามาแล้วก็จริงนะคะ แต่สำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในเรื่องการเงินของคุณมีปัญหามีเรื่องสะดุดมีเรื่องติดขัด โดยเฉพาะการช่วยเหลือใครก็ตามเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินระยะยาวถ้าอย่าไปค้ำประกันนะไม่ว่าจะเป็นค้ำประกันเรื่องซื้อบ้านไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันเรื่องซื้อรถ ปัญหานั้นของเขาจะโอนมาเป็นปัญหาของคุณทันทีเพราะฉะนั้นน่ะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยการเงินน่ะ ดีอยู่เหมือนกันแต่การใช้จ่ายมันก็ดีด้วยเหมือนกันมันจึงทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังหรือบางทีก็แค่ใช้จ่ายชนเดือนไปเท่านั้นเองรายได้มีรายจ่ายเยอะนะคะเพราะฉะนั้นควบคุมเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆอย่าใช้เงินตามอารมณ์อย่าซื้ออะไรที่แบบโอ๊ยอันนี้ฉันชอบอันนี้ฉันรักแต่ไม่รู้หรอกว่าจะเอามาทำอะไรแต่ฉันอยากได้ อันนี้มันเป็นการสิ้นเปลืองก็ต้องหลีกเลี่ยงไปบ้าง แล้วด้วยคุณเป็นคนที่ทันสมัยนะคะด้วยมีราศีนี้ บอกถึงความทันสมัยดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นของทันสมัยมันเป็นของที่เข้ามาใหม่รุ่นใหม่เข้ามาฉันอดไม่ได้ที่ฉันจะต้องมี ดังนั้นถ้าของเก่ายังใช้ได้อยู่ของใหม่เข้ามาก็ช่างมันไปก่อนไม่งั้นคุณจะเปลืองเงินนะคะตำแหน่งต่อมามาดู สหัชชะเพื่อนฝูงพี่น้องได้62 62ได้เลือด ได้เลือดกรุ๊ปโอได้ราศี มิถุนแล้วก็ราศีกุม เพื่อนฝูงพี่น้องถ้าเดือดร้อนช่วยเหลือเราแค่เพียงครั้งคราวเท่านั้นราศีมิถุนกับราศีกุมธาตุเดียวกันเป็นธาตุลมนะคะ ถ้าถามถึงว่า เพื่อนฝูงพี่น้องเดือดร้อนช่วยเหลือไหม ช่วยเหลือเราแค่เพียงครั้งคราวหรือไม่ช่วยเลยนะคะหรือไม่ช่วยเลยก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีปัญหาเดือดร้อนเขาจะนึกถึงเรานะคะเขาจะนึกถึงเราอยู่บ่อยๆ ในที่นี้เขาบอกว่าต้องระมัดระวังเพื่อนฝูงพี่น้องจะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้นะคะอาจที่จะมาทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจได้อาจที่จะไปพูดหรืออาจที่จะ ทำอะไรแล้วเอาเราไปอ้างเอาเราไปเอ่ยถึงทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจจากคำพูดคำจาของเขาได้ด้วยนะหรือบางทีเนี่ยอาจจะ อ้างชื่อคุณถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีเครดิตที่ดีมีศักยภาพในการทำงานหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีจะถูกแอบอ้างหรือจะถูกเอาชื่อไปอ้างเกิดขึ้นจากเพื่อนฝูงจากพี่น้องได้นะคะตำแหน่งต่อมา พันธุความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัว อาคารที่อยู่อาศัยได้ ไพ่ใบที่34ได้ราศีมีนแล้วก็ราศีพิจิก ทั้งมีนและพิจิกธาตุน้ำเพราะฉะนั้นถามว่าราศีมีนและราศีพิจิกในที่นี้ เพื่อนฝูงไม่ใช่เพื่อนฝูงพี่ความสัมพันธ์ในครอบครัวพ่อแม่ ลูกหลาน คนรักเป็นอย่างไรนะคะเขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้จัดว่าดีสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นช่วงของการรักใคร่กันดีนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรก็มีปัญหาขัดแย้งไหมเวลาพูดคุยกันย่อมมีแบบลิ้นกับฟันคือไม่มีใครยอมใครทุกคนเป็นใหญ่หมดไม่มีใครเล็กไม่มีใครยอมเล็กให้แต่ถามว่ารักไหมรักใคร่กันดี ดังนั้นความเป็นอยู่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจึงเป็นแนวของการที่เรียกว่าต่างคนต่างอยู่แต่เวลามีปัญหาละจะเข้ามาคุยกันจะเข้ามาช่วยกันออกความคิดเห็นจะเข้ามาช่วยเหลือกันแล้วก็รักใคร่กันดีด้วยนะคะ อาคารที่อยู่อาศัยเขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นน้ำคอยปกปักคุ้มครองดูแลคุณอยู่โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพญานาคนะคะ ด้วยไพ่ใบนี้ขึ้นเกี่ยวกับ ธาตุน้ำโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพญานาคและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเพราะฉะนั้นอาคารที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานของคุณใครที่มีออฟฟิศใครที่มีที่ทำงานที่เป็นของตัวเองหรือใครที่ทำงานที่บ้านควรมีอ่างน้ำพญานาคควรมีพระพิฆเนศ ควรมีพระศิวะมีพระนารายณ์ พระแม่ลักษมีพระแม่อุมานะคะคอยบูชาให้การ ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะหมั่นบูชาหมั่นสวดมนต์ ท่องบทพระพิฆเนศท่องบทพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระศิวะพระนารายณ์แล้วก็บทพญานาคห้ามลืมนะคะจะส่งผลทำให้การงานของคุณไหลลื่นอุปสรรคติดขัดใดๆก็ไม่มีการขัดแย้งในครอบครัวมันเป็นเรื่องปกติของลิ้นกับฟันแต่มันก็จะทำให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นนะคะหรืออาจจะปล่อยวางได้มากยิ่งขึ้นตำแหน่งต่อมาปุตตะในที่นี้ โครงการใหม่ๆสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคม ได้ไพ่ใบที่56ได้ราศีพิจิกและราศีมีนธาตุน้ำทั้งคู่เพราะฉะนั้นโครงการใหม่ๆในช่วงของเดือนสิงหาคมถ้าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคิดจะลงมือทำให้รีบลงมือทำเลยคุณอาจจะเป็นช่วงของการที่ทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันหรือคุณอาจที่จะลงมือทำธุรกิจเนี่ยสองอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ด้วยนะคะเป็นช่วงอะไรที่จะมีคนยื่นมือเขาช่วยนะคะได้รับการช่วยเหลือได้รับการช่วยเหลือในนี้มองว่าได้รับการช่วยเหลือจากญาติผู้ใหญ่ หรือจากคนที่มีอำนาจเหนือคุณหรือจากคนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เขาจะรักเราและช่วยเหลือเราโดยเสน่หา ในที่นี้เขาบอกว่า ด้วยชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยจะถูกมองผู้หลักผู้ใหญ่มองว่าคุณเป็นคนที่ มีความคิดความอ่านที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสลับซับซ้อนน่าสนใจเป็นคนที่ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีดังนั้นไอ้ความที่เราคอยช่วยเหลือเราคอยแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นแล้วให้คำปรึกษาคนอื่นที่ดีจึงทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณนะคะเพราะฉะนั้นเรื่อง โครงการใหม่ๆที่คิดจะลงมือทำลงมือทำได้เลย จะประสบความสำเร็จแต่ถามว่าช้าไหมในที่นี้ไม่ถึงขั้นช้าว่าต้องรอ2เดือน3เดือนอาจจะประสบความสำเร็จค่อนข้างรวดเร็วสักนิดหนึ่งนะคะ ตำแหน่งต่อมาอริอุปสรรคติดขัดในการทำงานสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะได้ไพ่ใบ08ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมีนนะคะ ถ้าถามถึงอุปสรรคติดขัดมีเหมือนกันมีบ้างไม่มีบ้างมันแล้วแต่ ไอ้คำว่ามีบ้างไม่มีบ้างเนี่ยมีบ้าง มีกับคนที่เขาคิดว่าคุณไม่ใช่พวกเขาแต่จะไม่มีเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เขารู้สึกว่าคนเนี้ยเขารักคุณคนเนี้ยเขาคิดว่าคุณคือพวกของเขาเขาจะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณจากคนอื่นเพราะฉะนั้นถึงถามว่ามีบ้างไม่มีบ้างในที่นี้จะถามว่าทำอะไรเราได้ไหม ก็ทำอะไรเราไม่ได้แต่ที่สำคัญถ้าเขาจะทำได้ คือคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะถ้าคุณคิดว่าเอ้ยฉันมี backup ฉันมีคนคอยหนุนหลัง แล้วคุณไปปีนเกลียวกับเขาอันเนี้ยเขาทำอะไรคุณได้แน่นอนจะมีอุปสรรคติดขัดทำให้การงานของคุณน่ะไหลลื่นไปได้ยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าจะถามว่า อุปสรรคติดขัดเนี่ยคุณสามารถข้ามผ่านได้ด้วยตัวของคุณเองไหมข้ามผ่านได้ด้วยตัวคุณเองคุณต้องรู้จักเขาเรียกว่าอะไรนะรู้จักผูกมิตรนะคะรู้จักผูกมิตรกับคน รอบๆตัวคุณอุปสรรคติดขัดมันก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ทีนี้ไอ้คำว่าอีโก้สูงของคุณเนี่ยต้องลดลงบ้างถ้าไม่ลดลงถ้าเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป มันก็จะส่งผลทำให้เขาคนหมั่นไส้เรานะคะทีนี้ตำแหน่งต่อมาปัตตนิมาดูถึงเรื่องความรักของคนมีคู่ได้ไพ่ใบที่29ได้ราศีเมษแล้วก็ราศีพฤษภนะคะ ไฟกับดิน ขออภัยนะคะ ได้ธาตุไฟกับดินในที่นี้เขาบอกว่า ความรักของคนมีคู่ความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้จริงๆแล้วอะ คู่ครองของคุณดีนะรักคุณเสมอต้นเสมอปลายไม่นอกลู่นอกทางนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นคนที่ มองความมั่นคงของครอบครัวแล้วทำอะไรทุกอย่างเพื่อครอบครัวตัวเองเนี่ยยอมลำบาก คุณจะได้คู่ครองที่ตัวเองยอมลำบากแล้วจะให้เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยสุขสบาย เพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเนี่ยคุณจัดว่าคุณได้ คู่ครองที่ดีนะคะ แต่อาจจะเป็นช่วงของการที่ เหมือนต่างคนต่างอยู่ หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่มีโลกส่วนตัว ด้วยกันทั้งคู่ เวลาที่กลับบ้านมาเจอกันก็แค่เห็นว่ากลับบ้านมาแล้ว มาดามยังเป็นเลย มองไปอยู่บ้านมีคนอยู่แค่นั้นแต่เราบางทีไม่ได้คุยอ่ะเราก็จะรู้สึกอุ่นใจ แต่ถ้าใครลูกหลานไปจากเราหมดแล้วเราอยู่คนเดียว ทั้งที่เวลาเราอยู่คนเดียวเราก็นั่งเงียบๆของเราคนเดียวนะ แต่เวลาไม่มีคนอยู่ด้วยเรากลับรู้สึกว่าเหงาเนี่ยจะเป็นลักษณะนั้นของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะ แต่จริงๆแล้วรักกันดีอาจจะคู่ครองเขาเหนื่อย กลับมาเขาก็พัก เราก็อาจที่จะเหนื่อยกับงานบ้าน หรืออาจจะเหนื่อยกับงานส่วนตัวของเรา มันก็ทำให้เห็นหน้ากันรู้ละกลับมาบ้านละแค่นี้จบมันจะเป็นลักษณะนั้นมันก็เหมือนกับการอยู่แบบทัวใครทัวมันประมาณนั้นนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมาสุขภาพกันบ้าง มรณะพัดภาคสูญเสียเจ็บป่วยจากลานะคะ ได้ไพ่ใบที่38ได้ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกรกฎ เลือดกรุ๊ปบี พฤษภดิน กรกฎน้ำ ถ้าถามถึงว่ามีการพัดภาคสูญเสียเจ็บป่วยจากลาเกิดขึ้นไหม ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ที่เจ็บป่วยอยู่ ต้องให้ระวังว่าจะมีเกณฑ์ของการติดเชื้อในกระแสเลือด หรือบางคนก็จะให้ระมัดระวังว่าผู้ใหญ่ที่มีความดันสูงอยู่ให้ระมัดระวังมีเกณฑ์ของการ เส้น จะมีเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่ถามถึงว่าเจ็บป่วยจากลายังไม่ถึงขั้นจากลา แต่ว่ามันจะเป็นการรักษาอยู่บ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงสุขภาพไม่ค่อยดี แล้วก็ ให้ระวังสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเองก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง กระดูก ตามข้อต่างๆ ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกนะคะ จะมีส่งผลที่จะทำให้ นอนไม่หลับ เพราะว่าเวลามันปวดทีมันก็นอนไม่หลับนะมาดามยังเป็นเลย ตำแหน่ง พอนอนไม่หลับต้องบอกก่อนว่าพอนอนไม่หลับโอ้ยมาดามกินยาแล้วเริ่มเพี้ยนแล้วพอนอนไม่หลับ มันก็จะส่งผลทำให้คุณเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิแพ้นะคะภูมิแพ้เป็นระบบน้ำเหลืองในร่างกายมันจะรวน แล้วก็จะทำให้ร่างกายค่อนข้างที่จะอ่อนแอติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นระมัดระวังการติดเชื้อจากทางอากาศอย่างเช่นโควิด กลับมา คือฮาใหม่อีกรอบแล้วเนื่องจากว่าช่วงหน้าฝนด้วยแหละนะคะหรือว่าตอนนี้ที่เขา ระบาดที่เขาระมัดระวังก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอที่มีเด็กเป็น2วันน่ะ แล้วมันขึ้นสมองแล้วก็หมอก็บอกให้พ่อแม่ทำใจเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วย ถามถึงอุบัติเหตุมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้สำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะการขับยวดยานพาหนะอย่าเร็วเกินไป อย่าใจร้อนเกินไป ถ้าเร็วและใจร้อนคุณก็อาจจะประสบอุบัติเหตุแล้วก็ต้องมีเรื่องมีราวสูญเสียเงินทองเกิดขึ้นได้ด้วย ตำแหน่งต่อมา สุภะ สุภะหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีได้ไพ่ใบ01นะคะ01เนี่ยบอกได้เลยว่าคุณมีเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีแน่นอน ได้มาจากผลงานได้มาจากความสามารถได้มาจากความกระตือรือร้นได้มาจาก ความมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีของชาวราศีพิจิกที่เข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็ได้มาจากความคิดพลิกแพลงเป็นคนฉลาดเป็นคนที่ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะถึงแม้ลึกๆก็ต้องบอกว่า ด้วยชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยเขาเป็นคนที่ แข็งอ่อนนอกแข็งในเพราะฉะนั้นน่ะ ในใจเขาบางคนเนี่ยถ้าไม่ได้สนิทจริงๆก็จะคิดว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่ง่ายๆยังไงก็ได้แต่ถ้าบทจะแข็งก็จะแข็งมาก เพราะฉะนั้นชาวราศี พิจิกหรือลัคนาพิจิกเองเนี่ยด้วยคุณเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน ก็ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วจะส่งผลทำให้มีเกียรติยศชื่อเสียงวาสนาบารมีขึ้นมาได้โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะได้มีคนคอยช่วยเหลือคอยผลักดันคอยบอกต่อจากความที่เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำให้ลูกค้าประทับใจมันก็จะทำให้ชื่อเสียงคุณโด่งดังขจรไกลไปได้ตำแหน่งต่อมาการงานนะคะการงานได้ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีพิจิกนะคะ การงานในที่นี้สำหรับ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ได้ราศีพฤษภราศีพิจิกได้เลือดกรุ๊ป A ได้ไพ่ใบที่10นะคะเขาบอกว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เตือนว่าการงาน ที่ทำอยู่เป็นประจำอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพิจิก ให้ไหว้พญานาคนะ ในไพ่บอกอีกให้ไหว้พญานาคขอพรกับท่านหนักจะได้เป็นเบานะคะการงานมีอุปสรรคติดขัด อาจจะมีคนขัดแข้งขัดขาอาจจะมีคนที่หมั่นไส้เราหมั่นไส้คุณแล้วทำให้ ต้องการที่จะ drop คุณหรือทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่งหลุดออกจากตรงนั้นไปเลย ดังนั้นน่ะ อย่างที่มาดามบอกนะว่าไหว้พญานาคขอพรจากท่าน ขอให้เราอ่ะ ได้อยู่ที่เดิมได้ทำงานต่อ โดยที่ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นแต่ถามถึงว่ามันจะไม่มีเรื่องที่จะเดือดเนื้อร้อนใจเลยเหรือมีเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเราจะสามารถมองข้ามผ่านมันไปได้นะคะ ด้วยที่เราได้ไพ่ใบที่10เนี่ย เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างหยุมหยิมทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว แล้วที่สำคัญได้ไพ่ใบที่10เขาบ่งบอกถึงว่า มีพญานาคคอยตามคุ้มครองคุณอยู่ ดังนั้นให้ไหว้พญานาคนะคะ ไหว้พญานาคหมั่นขอพรจากท่าน สวดมนต์ทุกวัน แล้วหนักจะเป็นเบา ร้ายจะกลายเป็นดี แต่ถ้าเราสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานว่า ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีต่อเราอ่ะ ก็ขอให้เขาอ่ะ กลับมาคิดดีกับเรา กลับมาเป็นมิตรที่ดีกับเรา แต่ถ้าไม่สามารถดีกันได้ ก็ขอให้ไปให้พ้นจากชีวิตเราก็แค่นั้นนะคะ ตำแหน่งต่อมาสุภะ สุภะคือ เอ้ยไม่ใช่ ลาภะนะคะ ลาภะคือโชคลาภ ได้ราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤษภ ราศีมังกรกับราศีพฤษภในที่นี้เขาบอกว่าเป็นไพ่ดี เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะคะ มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนโต หรืออาจที่จะ เดี๋ยวนะคะ ได้ไพ่ใบที่49 หรืออาจที่จะได้มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลางสังหรณ์ ความฝัน โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณ คอยหมั่นไหว้หมั่นสวดมนต์ถึงท่านบ่อยๆ จะทำให้คุณมีนิมิตขึ้นมาเองว่า เอ้ย อันนี้น่าซื้อ อันนี้ไม่น่าซื้อนะคะ ทีนี้ตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งวินาศ วินาศได้ไพ่09 ได้ราศีมังกร แล้วก็ราศีกรกฎ ดินกับน้ำ ถ้าในที่นี้ถามว่า จะมีปัญหามีคดีความเกิดขึ้นไหม จะมีปัญหาหรือคดีความเกิดขึ้นไหมในที่นี้ต้องมองนะว่า ถ้าใครที่ไม่ได้มีคดีความอยู่เก่า หรือไม่ได้มีเรื่องราวที่ถูกฟ้องร้องเกิดขึ้นเนี่ย เรื่องคดีความไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดที่ใครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฉันพอจะมีความรู้เรื่องกฎหมายนะ อย่ามามีปัญหากับฉันนะ แล้วเราอาจจะไปคุย เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไปพูดข่มอ่ะ หรืออาจจะเป็นการพูดแค่ขู่เท่านั้น มันก็เลยจะทำให้คุณมีศัตรูเกิดขึ้นได้ ในที่นี้เขาบอกว่าศัตรูลับๆสามารถมีได้จากคำพูดคำจาของตัวคุณเอง จากการที่เรียกว่า พฤติกรรมของตัวคุณนะคะ แต่ถ้าถามถึงว่า ความไม่สบายใจจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายอ่อนไหวง่าย เป็นคนที่ดูภายนอกดูเข้มแข็งมากเลย แต่ภายในอ่ะเซนซิทีฟ เพราะฉะนั้นน่ะอุปสรรคติดขัดนั้นมันอาจจะมาจากการน้อยเนื้อต่ำใจของตัวคุณนะคะ หรืออาจที่ ความทุกข์ใจต่างๆมันมาจากตัวคุณเองทั้งนั้น ไปไหว้พญานาคด้วยนะ ต้องบอกก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องที่ว่า ถามถึงเรื่องคดีความจะชนะคดีไหมนะคะเขาบอกว่า มันก้ำกึ่ง จะพูดว่าชนะเลยมันก็ไม่ชัวร์จะพูดว่าแพ้เลยก็ไม่ชัวร์มันอาจจะมีการพลิกไปพลิกมาอย่างเช่นว่า ถ้ารอบนี้คุณชนะรอบหน้าคุณอาจจะแพ้ เพราะคนที่แพ้เขาไม่ยอมเขาก็จะต้องไปอุทธรณ์ต่อเพื่อที่จะต้องชนะพอเขาชนะปุ๊บเนี่ยถ้าเราถอยออกมา มันก็จะกลายเป็นว่าเรายอมรับว่าเราผิดมันก็เลยเราต้องสู้ต่อมันก็เลยกลายเป็นผัดกันลุกผัดกันรับเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่ดีที่สุดยังไม่ควรให้ถึงศาล แล้วไปประนีประนอมกันซะเมื่องั้นคุณก็จะยืดเยื้อเว่นเว้อกว่าจะจบสิ้นเรื่องสิ้นราวนะคะจบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับราศีพิจิกและลัคนาพิจิกใครเห็นว่าอ่านไพ่โคโคโลโนอ่านยังไงไม่มีรูปภาพน่าสนใจทัก inbox มาได้นะคะมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook ของมาดามณัชมาดามณัชคนอ่านดวงหรือใครสนใจที่จะดูดวงกับมาดาม สิ้นเดือน โปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ที่มาจาก YouTube มีส่วนลด 30% ถึงแค่สิ้นเดือนกรกฎาคมนี้คือวันที่ 31 กรกฎาคมเนี่ย ตัดยอดหลังเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยมันขึ้นวันที่ 1 สิงหามาดามก็จะคิดราคาเต็มแล้วนะคะไม่มีการลดราคาให้แล้วใครสนใจที่จะดูดวงจะเช็คดวงส่วนตัวก็มาได้นะคะหรือใครที่เข้ามาใหม่ FC ใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ